และด้านหลังผมก็จะเป็น พญาศรีมุกดานินมุนี เอาใหม่หนึ่งสองสาม พญาศรีมุก สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดภูมโนรมนะครับ จังหวัดมุกดาหาร เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาชม พญานาคานะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์หนึ่งของจังหวัดมุกดาหารเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นจุดเช็คอินของมุกดาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนไปกันเลยครับ และด้านหลังผมก็จะเป็นองค์พระใหญ่นะครับ ของวัดภูมโนรมนี่นะครับ ซึ่งใหญ่มากนะฮะแต่ องค์พระใหญ่ตรงนี้ยัง ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่ก็คือเวลาเรามาเที่ยวนะครับ ก็จะ สามารถมาถ่ายภาพได้บริเวณนี้ นะฮะคือถ้าขึ้นไปด้านบนจะยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ แต่คือถ้าอยากเห็นองค์พระใหญ่ก็คือบริเวณนี้จะเป็นจุดที่มองเห็นและถ่ายภาพได้สวยสุดแล้วนะครับนี่ และด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็น พญา ศรีมุกดา นินมุนี ศรีนค และด้านหลังผมก็จะเป็น พญา ศรีมุกดานินมุนีศรีนคราชนะครับอ้อยไม่ใช่
A few moments later.
และด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นพญาศรีมุกดา มหามุนีนิลปานคราชนะครับ ก็ถือว่าเป็นพญานาคสีน้ำเงินนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็อยู่ที่วัด ภูมโนรมนะครับ วัดพระพุทธบาทภูมโนรมนะฮะจังหวัด มุกดาหารนะครับ นี่พยายามจะให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ซึ่งองค์ท่านใหญ่มากนะครับ สูงมากนะครับ เราไม่สามารถจะแบบว่าถ่ายถ่ายแบบให้เห็นตัวแล้วติดองค์พญานาคได้ด้วยนะครับ ก็เลยต้องแบบว่าเงยหน้าขึ้นขนาดนี้นะฮะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความสวยงามของวัดภูมโนรมย์นะครับ จังหวัดมุกดาหารเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจุดเช็คอินของจังหวัดนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ